แถมอีกเรื่องหนึ่งนิดหนึ่งเมื่อกี้บอกว่าจะอธิบายเรื่องกรรม เดี๋ยวเราไม่เข้าใจเรื่องกรรมแล้วจะไปแก้กรรมกันผิด นะเดี๋ยวนี้มีแก้กรรมนอนในโลงบังสุกุลเป็นตายทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาราหูต่างๆนะผู้เจ้ามีตรัสไว้หมดเลยว่าอันนั้นเนี่ยแก้ไม่ได้การแก้กรรมได้วิธีเดียวคือ พระองค์ตรัสว่า อริยะอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา มรรคมีองค์แปดนี้นั่นแหละ คือ ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม อย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่มี ไม่สามารถ ทีนี้เรามารู้จักก่อนว่ากรรมคืออะไรถ้าโยมไม่รู้จักกรรมโยมจะไปแก้มันยังไง และเราก็เข้าใจผิดคิดว่ามีเจ้าเวรในกรรมยิ่งใหญ่ใหญ่โตสั่งให้เราไปนรกไปเป็นเทวดา ไม่ใช่เลย อ่ะฟังดีๆจะสรุปเรื่องกรรมให้แป๊บเดียวเข้าใจ เมื่อกี้โยมนั่งสมาธิ จิตโยมเคลื่อนกันไหม เคลื่อนไหมเคลื่อนใช่ไหม มันเคลื่อนไปในอารมณ์ใดบ้าง อารมณ์ทั้งหลายเนี่ย เป็นที่ตั้งของวิญญาณ จิตมโนวิญญาณอันเดียวกันนะ จิตโยมไปรู้ตรงไหน ตรงนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ พระเจ้าเรียกมันว่าวิญญาณฐิติฐิติแปลว่าที่ตั้งที่ตั้งวิญญาณ ที่ตั้งวิญญาณมีอยู่สี่ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขาร ที่ตั้งวิญญาณสี่ธาตุนี้ผู้เจ้าเรียกมันอีกอย่างว่าภพ ภพคือที่วิญญาณไปรับรู้ไปตั้งอาศัย หรือเรียกว่าเป็นสถานที่เกิดนั่นเอง พระองค์เปรียบภพเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีภพ หรือมีวิญญาณฐิติ แล้วเมล็ดพืชงอกขึ้นมาเรียกว่าชาติ งอกด้วยน้ำคือความเพลินเปรียบเหมือนน้ำน้ำลดเมล็ดพืชเมล็ดพืชงอก พระสูตรนี้เพื่ออธิบายความแตกต่างของคำว่าภพกับชาติ ภพคือต้องมีการไปตั้งไปรับรู้นั่นเอง และชาติคือการเจริญงอกงามไพบูลย์ เมล็ดพืชงอกขึ้นจิตโยมรับรู้ปุ๊บแล้วรู้อารมณ์ต่อไป รับรู้ครั้งแรกเป็นภพรู้ต่อไปเป็นชาติจบด้วย ชรามรณะ จากนั้นพระองค์เชื่อมไปเรื่องของกรรม กรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรม เมื่อกี้เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีภพงอกมาเป็นชาติ อันนี้เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรม เมล็ดพืชคือวิญญาณ เป็นธาตุรู้ แล้วงอกมาคือวิบากของกรรมพูดสองแบบ วิบากของกรรมคือผลของเนื้อนานั้นที่เมล็ดพืชจะงอกมาดีเลวอย่างไร หรือเรียกว่าภพเกิดแล้ว ถ้าวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกไม่ตั้งอยู่บนธาตุอันซามคือกามธาตุดินน้ำไฟลม กามภพจะพึงปรากฏขึ้นได้แลหรือนี่พระสูตรนี้ เป็นตัวเชื่อมระหว่างกรรมกับภพ นะจับมาเชื่อมกันเลย และผืนนานั้นพระองค์แบ่งเป็นสามระดับ ผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดี ผืนนาดีคืออะไรกุศลกรรมบทสิบสติปัฏฐานสี่ ผืนนาเลวคืออะไร อกุศลกรรมบทสิบนิวรณ์ห้า ผืนนาเลวฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาท มีมิจฉาทิฏฐิ โยมคิดสิบเรื่องนี้ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยกำลังเกิดขึ้นแก่เราแล้ว ถ้ากายโยมแตกทำลายความเป็นเรายังอยู่ที่จิตจิตไปตกในผืนนาที่เป็นอกุศลกรรมบทสิบ งอกมาผู้เจ้าบัญญัติว่า สัตว์นั้นจะยังอัตภาพให้เป็นไปสามอย่างคือนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย ดังนั้นกรรมคืออารมณ์ที่เรากำลังคิดอยู่ทุกขณะนั่นเอง กรรมคือภพคือวิญญาณฐิติอันเดียวกันหมด ดังนั้นโยมไม่สามารถดึงความคิดของคนอื่นออกมาได้คนอื่นก็ไม่สามารถดึงความคิดเราออกไปได้ ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้ใครได้นอกจากตัวเอง ที่พยายามพึ่งตนและพึ่งธรรมะของพระศาสดา เมื่อจิตคิดอกุศลผู้เจ้าให้ทำอย่างไร เธอต้อง ใช้ฉันทะ วายามะ อุสาหะอุโสลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อจะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผลบนศีรษะแล้ว เธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะคือความเพียรอุสาหะคือความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อดับไฟนั้นเสียโดยด่วน ฉันใดก็ฉันนั้นอกุศลเกิดขึ้นปุ๊บต้องทิ้งเพราะเธอกำลังได้ภพอันเป็นอบายแล้ว ดังนั้นไม่มีใครสั่งเราไปนรกไปเป็นเทวดาตัณหาความอยากของเรานั่นเองที่นำพาจิตของเราไปสู่ภพนั้นๆวัชชะถามผู้เจ้าว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ โดยพระองค์เปรียบเหมือนเปลวไฟที่ปลิวไป วัชชาถามพุทธเจ้าว่ากองไฟเนี่ยอะไรเป็นเชื้อพุทธเจ้าบอกหญ้าและไม้ แล้วสะเก็ดไฟที่มันปลิวลอยไปในอากาศอะไรเป็นเชื้อพุทธเจ้าบอกอากาศ แล้ววัชชาถามพุทธเจ้าต่อแล้วสัตว์ที่กายแตกทำลายแล้วยังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเชื้อของการเกิดใหม่พุทธเจ้าบอกตัณหา ตัณหาหรืออีกอันเรียกว่านติความน้อมไปจิตที่น้อมไปสู่อารมณ์ ที่ทำให้เกิดการมาการไปขึ้นนั่นแหละคือเชื้อของการเกิดใหม่ พุทธเจ้าจึงเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาคือความไม่รู้ในอริยสัจสี่เป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกกำลังแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พระองค์จึงตรัสแม้ตัวพระองค์เองก็เหมือนกันเราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง ดังนั้นมาวันนี้มาต้องการบอกพวกเราให้ตระหนักให้เห็นถึง ความสำคัญของอริยสัจสี่ความเป็นโสดาบันต้องเป็นให้ได้ โทษของการไม่เป็นโสดาบันอริยบุคคลคือต้องไปเกิดในนรกกำเนิด เดรัจฉานเปรตวิสัยอีกแน่นอน ซึ่งทุกคนเนี่ยเคยเกิดมาแล้วทั้งสิ้น พระเจ้าบอกทุกคนเคยเกิดในนรกนับครั้งไม่ถ้วน เกิดเป็นเดรัจฉานนับครั้งไม่ถ้วน สมัยเป็นเดรัจฉานเนี่ย สมัยพวกเธอเกิดเป็นโค แล้วเธอถูกฆ่าตัดคอสมัยเป็นโค เลือดที่ไหลออกจากคอเธอน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย เลือดมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเอาแค่สมัยเป็นโคอย่างเดียวนะ เราเกิดมานับไม่ถ้วนเลยสังสารวัฏเนี่ยยาวไกลพระเจ้าบอกไม่ต้องไป หาต้นหาปลายมันเลยหาไม่เจอ ไม่พอพระเจ้าบอกทุกคนเนี่ยพวกเธอทั้งหลายเนี่ยเคยเกิดเป็นโจร ฆ่าชาวบ้าน แล้วถูกจับนำไปฆ่าตัดคอ บ่อยครั้งจนเลือดที่ไหลออกจากคอเธอเนี่ยน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย นี่แค่สมัยเป็นมนุษย์แล้วเราเป็นโจร ฆ่าชาวบ้าน เราทุกคนเคยเป็นมาแล้ว พระเจ้าตรัสอีกว่าพวกเธอทั้งหลายเคยเกิดเป็นโจรปล้นชาวบ้าน แล้วถูกเขานำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอ มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เธอทั้งหลายเคยเกิดเป็นโจรประพฤติผิดในกาม แล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย โยมคิดดูผู้เจ้ายกตัวอย่างมากี่อันกี่อัน นับไม่ถ้วนทั้งนั้น เดรัจฉานก็เป็นมาเป็นมนุษย์กี่แสนกี่ล้านรอบเลวมาสุดๆก็เลวมา เป็นเทวดาพวกเราก็เป็นมาแล้วไม่ต้องไปวิ่งว่ายเทวดาอะไรพวกเราเคยเกิดเทวดามาแล้วแทบทั้งนั้น ภพที่ไม่เคยไปเกิดพระเจ้าบอกแทบหาไม่ได้เลย ภพเดียวที่พวกเราไม่เคยไปเกิดคือสุทธาวาสภพ พระพุทธเจ้าเหมือนกัน เพราะถ้าใครไปเกิดในเทวดาชั้นสุทธาวาสจะปรินิพพานในภพนั้นจะไม่กลับไปสู่ที่อื่น นี่คือสัพพัญญูได้ตรัสไว้ข้อมูล สองพัน กว่าปี อยากจะให้พวกเราทราบภาพรวม ของการที่เรากำลังท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ คราวนี้เราโชคดีได้เกิดเป็นมนุษย์ ถ้ายังไม่เร่งขวนขวายเพื่อความเป็นโสดาบัน โยมตายแล้วโยมจะได้มนุษย์อีกที เมื่อพระเจ้าองค์หน้ามาตรัสรู้ ระหว่างนี้โยมต้องเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตสายอีก นับครั้งไม่ถ้วน และพระเจ้าตอกย้ำอีกทีว่าพูดผิดไม่ได้ พระเจ้าไม่มีการพูดผิด สัพพัญญูพูดผิดไม่ได้ จึงอยากให้พวกเราทราบข้อมูลความจริง ที่ออกจากปากพระเจ้าส่วนใครจะศรัทธาเชื่อไม่เชื่อนั้น สร้างให้กันไม่ได้ ศรัทธาสัมปทา อยู่ที่อินทรีย์แต่ละคน ที่พระเจ้าบอกราชกุมาร เราตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้ว เห็นสัตว์ทั้งหลายในโลกเนี่ย มีอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้าง มีธุลีในดวงตามากบ้างน้อยบ้าง เปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทริกดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำ เหล่าที่หนึ่ง บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ ยังจมอยู่ในน้ำโผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วมีฉันใด ราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉะนั้น ที่ผู้เจ้าพยากรณ์บัวนั้นมีแค่สามเหล่า แต่เราเรียนทุกวันนี้บัวสี่เหล่าใช่ไหม มาจากไหนเอาหลักฐานให้ดู พระไตรปิฎกปี สองพันห้าร้อย ในหัวข้อ ทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยกอบัว พอปี ดูปีให้เขาเห็นปีด้วย นี่ปี สองพันห้าร้อย นี่เราถ่ายภาพหน้านี้มาเลย ข้อที่เก้าปี สองพันห้าร้อย เนื้อหายังพูดหัวข้อพูดว่าทรงพิจารณาสัตว์โลก เปรียบด้วยดอกบัว และในเนื้อหาก็คือบัวสามเหล่า ดูเนื้อหา อุปมาเหมือนดอกบัว ดอกอุบลในกออุบลดอกปทุมในกอปทุม หรือดอกบุญทลิกในกอบุญทลิกที่เกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำ ยังจม จมในน้ำบางเหล่ายังจมในน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้บางเหล่าตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำบางเหล่าโผล่ขึ้นพ้นน้ำหนึ่งสองสามสามเหล่า ไปดูปีสองห้าหนึ่งสี่ ดูความผิดเพี้ยนของสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎก พิมพ์ใหม่ทุกครั้งจะมีข้อผิดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนี่เอาแค่พระสูตรเดียวนะ พิมพ์ปีสองห้าหนึ่งสี่ อ่ะ ทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวข้อที่เก้าเหมือนกัน ไปดูเนื้อหาเหมือนเดิม อุปมาเหมือนดอกบัวอุบลในกออุบลปทุมในกอปทุมบุญทลิกในกอบุญทลิกเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำ งอกงามแล้วในน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้นะยังจมอยู่ในน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำโผล่ขึ้นพ้นน้ำหนึ่งสองสาม นะ อ้าวไปดูปีสองห้าสองหนึ่ง พิมพ์ซ้ำอีกครั้งปีสองห้าสองหนึ่ง หน้าเดียวกันหัวข้อเดียวกันข้อที่เก้า ทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัว เนื้อหา จมอยู่ในน้ำเสมอพื้นน้ำพ้นน้ำสามเหล่าเหมือนเดิม ไปดูปีสองห้าสองห้า ปีสองห้าสองห้าทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวสี่เหล่างอกมาแล้วสี่เหล่า เห็นไหม เพิ่งมาแมปแมปนี่เองนะอ่ามันต้องพิสูจน์กันอย่างนี้เข้าใจไหม เนี่ย คำพระเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้ถ้าโยมบอกสี่เหล่าอาตมาบอกสามเหล่ามันต้องมีคนจำผิดมาคนหนึ่งตรวจตรวจดู หัวข้อบอกสี่เหล่าแต่เนื้อในก็ยังมีสามเหล่า จมน้ำ เสมอน้ำ พ้นน้ำเห็นไหม เนื้อในกับหัวข้อไม่ตรงกันเอง ดังนั้นหลักฐานพวกนี้ต้องเช็คหมดทุกเรื่องเวลาเราพูดขัดกันนะใจเย็นๆนะไปตรวจนิดหนึ่ง